ครับ
เดี๋ยวขึ้นมานะ
เอาลงเลย ปิ้ว <laughs> มา
รถบดสีอะไร
มันล้อรถบนถนนเอาลงมาเร็ว
ล้อรถบดใหญ่ๆเหรอเนี่ย
ใช่มันพังแล้วลงมาเลย 3 2 1 go เลยปิ้ว <laughs>
นี่เลย
สบายไหม
นี่มาสิ
สบายสิ
วันพ่อครับ
ครับ
มันล้ออยู่รถบดอยู่ที่นั่นไง
อ๋อรถ
อยู่กับบวกตัวนี้ไง
อันนี้ล้อรถบด
นี่ล้อบดตัวนี้ มันพังแล้วไม่ได้เอาไว้ตรงนี้
พัง
ประธานที่โกรธ
ในของประธานนะนี่เหรอนี่ของประธาน
ประธานโกรธตั้งแต่ออกมาก็โกรธตลอดเวลาเลย
นี่ของประธานเนาะ ของประธานเชิญเลยเชิญ นี่ของประธาน นี่ของคุณแม่
ประธานหน้าถูก
เอาไหนของคุณป้ายังไม่มา
เออ เอามาลองกินลองเธอลองกิน
ของป้ายังไม่มา ของคุณแม่
ได้ทานแรงแต่ได้ทาน
สวัสดีครับท่านประธาน
ของบอยน่ากิน อืม อร่อย
นี่ของพ่อครับ ว้าว หมีชื่ออะไรตัวนี้มีชื่อป่ะ
พูดไปแล้ววินเจอร์
อ๋อ Super Bear Adventure อ๋อโอ้ยตาฉันมองไม่เห็นเนี่ย
ของฉันหยิบด้วย
โอ้มันน่ารักไหม อืม